สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ ส.พาโชคกับมาที่บ้านของเฮีย วัสดุก่อสร้างนี่นะครับ คือเฮียฝันแม่น หันเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถคันใดก็ออกคันนั้นเนาะครับ แต่ก่อนก็ บ่ฮู้ว่าฝันแถวนี้มันสิออกหรือบ่ออกครับ ก็ที่มาคุยกับเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าจังไดนะครับท่านผู้ชมครับตามแอดมาครับฝันว่าจังไดน้อเฮีย
โอ้ยฝันว่าได้ไปส่งของรถคันหกล้อนั่นล่ะ
ครับ
ไปส่งแล้วบัดนี้ ไปก็ว่าไปส่งไกลอยู่แต่ว่าถอยถอย ให้มันอยู่อั่นชื่อวัดบ้านเจ้าของนี่เดะหม้องน้ำสาง เพิ่นเฮ็ดอยู่น่ะ
โอ้คือจังอยู่วัดอันน่ะเฮานี่ติหม่องบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ติ
เออ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่อันคือถอยอยู่นี่ทราย กองใหญ่ๆถอยมาโอ้มีคันหนึ่งคันรถมอปิกอัพแล่นมานำก้นบ่
ครับ
แล่นมาแล้วก็โอ้จะถอยมาเด้อมันสิต่ำว่าซั่น
คันนั้นฮู้ทะเบียนบ่คันนั้น
บ่ฮู้เพราะว่ารถคันนั้นบ่ฮู้
โอ้ โอ้เขาเจ้าก็มาต่างหาก
มันมีกองทรายบังอยู่
โอ้
นั่นล่ะเขาเจ้าฮ้องลัดไว้ว่าอย่าถอยมาอย่าถอยมามันสิต่ำว่าซั่น พอถอยไปนะ
อืม
รถอันหกล้อน่ะถอยหลังไป ฟังหั้นน่ะเห็นทั้งหน้าเดะ
อืมงวดนี้เห็นทางหลังติ
วางมันออกอัน8404น่ะมันให้เห็นทั้งหน้า บัดนี้ให้ถอยหลังว่าซั่น
อืม
แต่ว่ารู้ว่ามันสิออกบ่ออกก็บ่รู้
ครับอันนี้มันสิออกบ่ออกเราก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะแต่ว่าฝันเกี่ยวจั่งซี้
แต่ว่า มีไป บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะเลยไปจอดรถไว้มื้อนี้น่ะ
อืม
เด็กน้อยมาเล่นอยู่หั้นล่ะว่าผู้คือจั่งมีหยังน่ะมาซึมใส่หูว่าซั่น
อืม มื้อนี้บ่
มื้อนี้
อืม
43 483ว่าซั่น
483ติคือเด็กน้อยบ่ว่า
เด็กน้อยว่า
อืม
เด็กน้อยว่าเดะ
อืมเขาว่ามีคือจั่งมีผู้มาซ้ำใส่หูเขานี่ติ
อดุลเดชเขาอยู่นำกันล่ะมื้อนั้นอดุลเดชก็ถ่ายเอาอยู่
โอ้อดุลเดชก็อยู่หั้นแม่นบ่ช่วง
คุยกันกับอดุลเดชเฮ็ดเรื่องเฮ็ด หม้อง เที่ยว
รอบๆรอบๆบ่อน้ำบ่
รอบสร้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะ
อืม
เว้าคุยกันอยู่โดนเติบเห็นเด็กน้อย มาเว้าสู่ฟังหั้น
อืม
เด็กน้อยมานำพ่อนำแม่เขา
เด็กน้อยบ้านเราบ่หรือบ้านอื่น
บ่ทางหนองคาย เพิ่นก็มากราบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม โอ้
มาว่า คือจั่งคนมาซึมใส่หูนี่ล่ะหูมิ่งหมดว่าซั้น
โอ้อีนางน่ะเป็นเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชาย
โอ้เด็กน้อยผู้ชาย
ก็ แม่เขาก็เลยถามว่าซึมว่างนั่นล่ะ483ว่าซั้น
483 ติ
อันนี้คือว่าเด็กน้อยเว้าเด้อ
โอ้เด็กน้อยเว้าครับครับนี่แหละครับท่านผู้ชม
เด็กน้อยเว้า อยู่สร้าง ปู่คือเก่าล่ะ สร้าง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่น
มื้อนี้ครับคันใหญ่นี่ไปหันบ่
เออครับไปจอดอยู่หั้นมื้อนี้
โอ้มื้อนี้ เฮียเพิ่นก็ขับรถคันใหญ่นี่แหละครับไปจอดอยู่หันไปคุยกับ เสี่ยอดุลเดชอยู่หัน
เนี่ยปู่เพิ่นมา รับเหมาอยู่หั้นล่ะ
ไปคุยกับเสี่ยอดุลเดชคุยเรื่องน้ำสางนี่แหละครับเรื่องปรับทัศนียภาพต่างๆ บริเวณนั่นแหละครับ บาดนี้ มีเด็กน้อยที่
อืม
มากับพ่อกับแม่เขาแม่นบ่อันที่
มากับแม่กับยาย
โอ้มากับแม่กับยาย
พ่อบ่อยู่ อืม
มากับอันปู่มากราบบ่อน้ำล่ะติ
เออมากราบบ่อน้ำมาส่องเบิ่งน้ำเขาก็เลยย่างเล่นไปนำป่า <coughs> เขาอั่นว่า มาเว้าใส่หู หูมิ่งไปโลดว่าซั้น
หูมิ่งไปโลดติ
อืม
โอ้นี่
483ว่าซั้น
โอ
ก็เลยว่าเอ้าเลขมันสิมาตัวเก่าบ่ว่าซั้น
้
ก็บ่รู้เดะเด็กน้อยเขาเว้า
ครับเฮาก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะของเด็กน้อยเด็กน้อยก็ใหญ่ปานใดเด็กน้อย
เด็กน้อยเขาเว้า อืม เด็กน้อยก็เข้าโรงเรียนอยู่ป.4 ป.5นี่ล่ะ
โอ้เด็กน้อยๆอยู่ตัวนี้
อืมป.5มันว่ามันอยู่ป.5
ย่างไปมิ่งโลดติ
เขาคือสิเว้าเขาคือสิเว้าเป็นซั้นเดะ
เออมันเว้าบ่เป็นดอกเด็กน้อยนั่นแนวจั่งซี้เนาะมันต้องมีแนวบังเอิญต้องมีหยังจักอย่าง
อืม อืม แนวแม่ ยายมันก็พามา หาปู่อยู่ประจำนะ
โอ้ เขาเจ้ามาประจำอยู่ติซุม
เพิ่นมานี่เรื่อยอยู่เพิ่นอยู่หนองคายพู้นเดะ
โอ้ครับ
อืม บางหั้นเพิ่นก็ถูกอยู่ว่าแต่หั้นบ่ถูกหลาย
483 โอ้งวดวันหนึ่งเพิ่นก็ถูกอยู่ติ
ถูกอยู่
โอ้ก็ญ้อนเพิ่นมาเนาะ
เออเพิ่นเลยมา บ่ได้ทานน้อยก็ทานหลายก็เอาว่าซั้นเพิ่นว่า อืม
มื้อนี้มาค่ำบ่ทันดอนปู่ตาเพิ่นหนีหมดแต่ว่าไปพ้อตาล้อมตาล้อมว่าคนมาหลายตัวเขาเจ้าเอาผลไม้มาเต็มว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นว่า
มาหลายอยู่มื้อนี้ก็ได้ มาแต่ทางกรุงเทพก็มามื้อ
ครับมาจากกรุงเทพก็มีว่าซั่นเขาเจ้าถูกอย่างหลายว่าซั่น
อืม
ก็บ่ทันเขาเจ้าดอกครับท่านผู้ชมส.พาโชคไปธุระอุดรมาครับ พอขับรถมาจอดไว้บ้านก็จับมอเตอร์ไซค์ก็มานี่เลยมาดอนปู่ว่าโอ้หาแต่พ่อพี่น้องหาที่ได้ ตัวเลขงามๆไปฝากพี่ฝากน้องว่าซั่นก็เลยแวะมาคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชมครับ ก็พอดีมากครับกำลังสิขี่รถกายไปดอนปู่ก็มาพ้อ เฮียวัสดุก่อสร้างเพิ่นอยู่นี่ก็เลยแวะมาคุยกับเพิ่น เพิ่นก็เลยเว้าเรื่องรถให้ฟังครับ เพิ่นเทิงเพิ่นฝันว่าขับรถคันนี้ละ ผันไปถอยผันไปถอยอยู่คือจังอยู่หน้าวัดหม่องที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ว่าซั่นครับ แต่ว่างวดก่อนเพิ่นฝันที่มันออก404บ่ห
404
404เพิ่นฝันว่าเห็นอันทางหน้า อยู่ทางหน้าแต่งวดนี้ฝันว่าถอยหลังว่าซั่นถอยหลัง คือยังถอยหลังเข้าวัดหม่องที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นเว้าให้ฟัง เอิ้นมื้อนี้เพิ่นลงไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ไปนั่งคุยกับเสี่ยอดุลเดชอยู่หั่น ก็มี เด็กน้อยมากับผู้ปกครองล่ะครับ มากราบคารวะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บัดนี้เด็กน้อยเพิ่นว่าเอ้า จักเป็นจังไดว่าซั่นมีความรู้สึกว่าหูดังมิ่งโลดว่าซั่น บัดนี้ผู้ปกครองยายก็เลยถามแม่นบ่เฮีย
อืม
ยายมันเลยถามบ่
ที่ถามว่า เลขตัวใด ก็
ว่าอ๋อมันบอกว่ามีคือจังมีคนมากระซิบนี่แม่นบ่แกบอกว่าเนาะ
มีคนมากระซิบใส่หู
ครับ
483ว่าซั่น
483ครับท่านผู้ชมก็ จักสิแม่นบ่แม่นอันนี้ก็บ่ได้ ยืนยันเนาะครับกับเฮาก็ฟังไว้เพราะเป็นแนวทางบ่มีผู้ใดฮู้
เออ ก็ได้ยินว่าจั่งซั้นซื่อ
ก็บ่มีผู้ใดฮู้
ก็จนว่าเลขคือสิออกดูแท้ตัวเก่าพู้นเดะ
เฮียเราก็บ่ฮู้ก็เราก็ยังคิดว่าเอ้า คันมันออกตัวนี้อีหลีมันคือสิออกตัวเก่าแท้ว่าซั่นละว่าคันมัน เด็กน้อยแต่ว่าเด็กน้อยมันบอกบ่เป็นดอก อันตาม ความคิดของไอ้สพโชคเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยนี่เขาสิบ่ได้คิดเรื่องหวยเรื่องเบอร์นะ แต่วันนี้ อยู่ดีๆคือยังหูดังมิ่งขึ้นว่าซั่นคือยังมีคนมากระซิบนี่ว่าซั่น พันได้483บัดนี้ก็สิคักเติบอยู่ตัว ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งรถนำครับว่าท้ายรถมันเบอร์ใด แต่ว่างวดนี้เฮียเพิ่นว่าได้ถอยหลังถอยหลังคือยังถอยหลังเข้าวัดนี่แหละครับท่านผู้ชม
39กับ38
นี่แหละครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่า หมายเลขทะเบียนรถหกล้อของเฮียที่ขั้นเพิ่นฝันว่าได้ครับ ว่าเพิ่นจังแต่ก่อนนี่ก็เพิ่นก็แม่นอยู่ครับ ฝันเกี่ยวขั้นใดก็ออกขั้นนั้นนี่เลยเพราะว่าสพาโชคก็เคยมาถ่ายทำหลายเที่ยวแล้วครับไปให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่างวดนี้ ก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะแต่ว่าเฮาก็เบิ่งไว้เพราะเป็นแนวทาง ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับพี่น้องครับผิดถูกอย่าว่ากันไม่ต้องว่ากันเพราะว่า อันนี้ฝากไว้เพราะเป็นแนวทางครับ นี่แหละครับ หมายเลขทะเบียนก็ได้ครับ เพิ่นว่างวดก่อนนั่นฝันว่าเอาหน้าไปงวดนี้เพิ่นถอยหลังเข้าว่าซั่นเพิ่นว่า 840439ครับ อันนี้หมายเลขทะเบียนครับ รถที่ขั้นเพิ่นฝันเกี่ยวเมื่อคืนนี่แหละครับ กับพี่น้องก็ เอาไปลองไปวิเคราะห์เบิ่งไปพินิจพิจารณาเบิ่งว่า เป็นเลขที่โดนใจบ่ซั่นนะครับ บางที่อาจจะ เป็นเลขที่โดนใจพี่น้องก็จังเอาไปลงทุนนะครับ นี่แหละครับเฮียเพิ่นก็ฝันแบบนี้ล่ะก็น่าสนใจอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นฝันแม่นนะครับจนได้ชื่อว่าเฮียฝันแม่นนะครับ เพิ่นก็เคยถูกสมัยก่อน ถูก16งวดรวดนี่ครับครับถือว่าบ่ธรรมดาครับ เฮียร้านวัสดุก่อสร้างนี่นะครับ พอดีมื้อนี้มากะโอกาสดีอยู่ครับพี่น้องพอดีมาพ้อเพิ่นพอดี กะ ได้ตัวเลขไปฝากพี่ฝากน้องฝาก FC พ่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ มันจังไดพี่น้องกะ ให้ใส่ดุลยพินิจได้หลายนะครับเด้อ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ให้ไว้เป็นแนวทางในการลงทุนซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับเด้อพี่น้องครับ
ว่างั้นก็บ่ซื้อเนาะ 46
ครับ <laughs> งวดวันหนึ่งคันเลขไอ้เลขรถเพิ่นก็ออกคือกันนี่ครับ4687ครับคันหนึ่งคันสีขาว4687ออก คือกันครับงวดนี้กับบ่ฮู้คือกันครับ เฮียเพิ่นยังว่ามันสิออกอีกบ่คือจังมันเลขตัวเก่าว่าซั่นเพราะว่า ตามที่เด็กน้อยเว้านะก็เป็นเรื่องที่ อัศจรรย์คือกันล่ะครับพี่น้องครับเพราะว่าอยู่ดีๆเด็กน้อยก็บอกว่า คือจังมีคนมาซ้ำนี่หูดังมิ่งแล้วว่าซั่น เป็น483นี่ก็ ถือว่า น่าคิดอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอแค่นี้แหละครับพี่น้องครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้ด้วยครับสวัสดีครับ